เป็น
ใช่ เป็นไข้เลือดออก <laughs> ครับผมเป็นไข้เลือดออกครับ ก็ตอนแรกมีแผนจะไป ไปอังกฤษ ก็ไม่ได้ไปครับ พอดีไม่สบาย
แล้วอย่างนี้ต้องยกเลิกแผนทั้งหมดเลยหรือว่ายังไงเป็นแผนของเราคนเดียวหรือว่าเป็นแผน
ยกเลิกเลย ไม่ความจริงคือเฟย์เขาไป เฟย์เขาไปกับเอ่อที่บ้านเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอดีว่าเฟย์เขาไปเยี่ยมน้องสาวฟินนะครับ ฟินเขาเรียนอยู่ที่อังกฤษ ก็เลยเขาก็เลยชวนไปแล้วได้ไปกับวันใหม่ ก็สรุปก็ไม่ได้ไปครับ เพราะว่า ไม่สบายก่อนเข้าโรงพยาบาลก่อนบินสักประมาณสักสี่ห้าวันนะครับ แล้วมันก็ลากยาวนะ
อย่างนี้เฟย์ว่าไงบ้างคะ
ผมไม่ว่าอะไรเขาก็เขาเขาก็เสียดายแต่เขาเข้าใจมันไปไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าแบบ ร่างกายมันไม่ได้ไม่ไหวเลย
อย่างนี้คุณหมอเขายังต้องให้ระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
อันนี้ความจริงก็ถ้านับจากที่เข้าโรงพยาบาลมาก็เดือนหนึ่งพอดี ก็ตอนนี้ก็ร่างกายกลับมาปกติแล้วครับ แต่เพิ่งกลับมาปกติได้ประมาณอาทิตย์เดียวเอง ก่อนหน้านี้ก็ยังแบบมีอ่อนเพลียอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แรกๆเขาก็จะระวังเรื่องระวังเรื่องแบบ ออกกำลังกายหรือว่าอะไรก็ตามแบบยังไม่ให้ออกเพราะว่าเดี๋ยวเลือดออกแล้ว มันเลือดออกข้างในได้แล้วมันไม่หยุดไหลอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตอนนี้ไปตรวจมาแล้วเกล็ดเลือดปกติอะไรก็ใช้ชีวิตปกติได้ออกกำลังกายปกติได้
ตอนเป็นแอบกลัวไหมคะเพราะว่าอย่างบางคนเนี้ยเขาเป็นไข้เลือดออกก็ค่อนข้างวิกฤตก็มีนะ
ก็กลัวผมความจริงแล้วอ่ะผมอ่ะ ก็กลัวครับ เพราะว่าไปก็คือ ไปด้วยอาการแบบเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นเยอะปรากฏว่าพอไปแล้วก็ก็เป็นเยอะน่ากลัว
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะโอเคถือว่าโอเค
หายแล้วครับโอเค ปกติแล้วครับตอนนี้
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดสตูดิโออะไรเพิ่มเติม
อ๋อ ตอนนี้ก็มีความจริงที่เปิดไปแล้ว ตอนนี้มีเอ่อชื่อ Canvas Space ครับ เป็นสตูดิโอเวิร์กช็อปสำหรับใครก็ตามที่อยากมาเล่นพวกศิลปะนะครับ ก็มีทั้งแบบว่าวัยรุ่นสาวๆก็ได้ หรือว่าครอบครัวพาเด็กๆมาเล่นได้ คือความจริงแล้วเป็นสตูดิโอศิลปะที่ ใครก็ตามที่อยากมาเล่นก็มาได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องศิลปะเนาะมา ปาสีลงบนพวก canvas หรือว่ามาแบบเล่นปาดสีมาจุ่มสีมาเอามาจุ่มสีใส่กระถางมาจุ่มสีใส่หมวกมีเป็นแล้วก็เป็นชิ้นศิลปะกลับบ้านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เด็กๆมาเล่นตอนนี้ก็เปิดแล้วมีคนมาเล่นเยอะเหมือนกัน ชื่อ Canvas Space ครับซึ่งเอ่อเดี๋ยวเร็วๆนี้เอ่อชั้นบนของของ Canvas Space เนี่ยผมจะเปิดเป็นสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพนิ่งด้วยครับ ชื่อ สิบห้า สิบเอ็ด Studio ครับก็เป็นให้คนมาเช่าทำ production ถ่ายภาพนิ่งอะไร
อันนี้เป็นของพี่บอยคนเดียวหรือว่ายังร่วมกันกับที่บ้าน
ก็ทำกันที่บ้านเหมือนเดิมครับผม ทำกันที่บ้านเหมือนเดิม
ที่เดิมคะที่เดิม
แถวๆที่เดิมความจริงตอนนี้ที่มันวุ่นมากๆเลยเพราะว่าผมเปิด สองสาม อย่างพร้อมๆกันนะฮะก็มีหนึ่ง Canvas Space สตูศิลปะใช่ไหมฮะมี สิบห้า สิบเอ็ด Studio ก็คือถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็มีอีก อันนึงเป็นบ้านนะครับสำหรับถ่ายละครกับเอ่อถ่ายละครกับโฆษณาคล้ายๆสตูดิโอคุณแม่นะฮะอันนี้ชื่อบ้านวันใหม่ เปิดพร้อมกันเลยสามอย่างก็เลยวุ่นเลยครับตอนนี้แต่ว่าเปิดตอนนี้ เหลือสตูภาพนิ่งที่ยังไม่ได้เปิดครับ
อย่างนี้ใครเป็นหลักๆใครเป็นคนดูแลจัดการให้ทั้งหมดเพราะอย่างพี่บอยเองก็ต้องทำงานในวงการด้วย
ครับผมก็ช่วยกันดูที่บ้านครับแต่อย่างเอ่อสตูดิโอคุณแม่กับบ้านวันใหม่เนี่ยจะเป็นพัดดูแลครับผม
ก็เรียกว่ายังจัดสรรปันส่วนได้อยู่
ก็ประมาณก็จัดสรรปันส่วนได้ครับได้อยู่ก็ก็ก็วุ่นนิดนึงครับ
ล่า ล่าสุดน้องวันใหม่ท้อง แล้ว
อะไรนะฟอแล้วโอเคขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากที่ฟอฮะฟอแล้วครับฟอเรียบร้อย
ถามเขาไหมคะว่าทำไมถึงไม่ไม่พอ
อะไรนะ
เยอะเตรียมงานแต่งงาน
ไม่เกี่ยว ทำธุรกิจก็ มันก็ถึงจุดที่ต้องทำอะไรอย่างงี้เฉยๆครับแบบว่าเราก็อายุเริ่มเยอะแล้วแล้วก็ เราก็อยากมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองด้วยของที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ความจริงแล้วธุรกิจที่ทำมันก็ไม่ได้ไกลตัวเรามากอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นที่เราแบบเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเคยทำงานกับมันมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเรามีประสบการณ์ทางนี้ก็ก็ตรงนี้ดีกว่า
เก็บสินสอดด้วยหรือเปล่า
อะไรนะ
เก็บเก็บค่าสินสอดด้วยไหม
<laughs> ไอ้ที่ลงทุนไปอ่ะยังไม่ได้คืนกลับมาเลยตอนนี้
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ